สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang มีรถเก๋ง Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวนะคะ หลุดจอง หนึ่ง คันค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมท้ายแชทได้เลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ใช้งานไปเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กว่าโลค่ะลูกค้า บอกเลยนะคะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ เพิ่งหลุดจองมานะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะ ได้เป็นสีขาวเกียร์ออโต้นะคะ สวยๆเลย ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับทะเบียน หก กไก่ ผอพึ่งนะคะ เก้าแปดสามสี่ กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สองเส้นสวยๆเลย มาพร้อมกับไฟหน้า multi reflector นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ไฟหน้าใสๆเลยนะคะ คันนี้ ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อได้เป็นล้อแม็กทูโทนนะคะ ขอบ สิบหก ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบหก ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ แม็กเดิมโรงงานนะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนสวยๆเลยค่ะลูกค้า ภายในบอกเลยนะคะว่าใหม่ๆเลย คันนี้ใช้งานไปเพียงแค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ภายในจะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ สวยๆเลย มาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไม่มีรอยแตกรอยยับเลย หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ เพจรถนะคะ ก็ยังคงติดอยู่ชัดเจน หัวน็อตนะคะ ตามซอกประตูต่างๆนะ อ่า ในส่วนของสำเนารถนะคะ ลูกค้า เป็นรถมือเดียวนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวเลย ใช้งานไปเพียงแค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้ก็จะได้เป็น แอร์แบ็ก ทั้งหมด เจ็ด อ่า เจ็ด ลูกแล้วนะคะ แอร์แบ็ก รอบคันเลย ด้านหลังก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ มาให้ สอง จุดค่ะ ได้เป็นโทนสีเบจนะคะ ภายในโทนสีเบจก็จะทำให้ห้องผู้โดยสารนะคะ ดูกว้างขึ้นนะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้ ในส่วนของด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุดค่ะ เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สีขาว เกียร์ออโต้นะคะ อ่า ภายในนะคะ สวยๆเลย หัวน็อตนะคะ ด้านหลังไม่มีรอยถูกไข ไม่มีขยับเลยนะคะ โครงสร้างด้านใน โครงสร้างเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมโรงงานเลย เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลย มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงนะคะ อุปกรณ์มีให้ครบเลยค่ะลูกค้า ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อย เพิ่งหลุดจองมาเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ อัลติสสีขาวนะคะ รุ่น หนึ่งจุดหก จี บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะคะ คันนี้ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน กว่าโลเท่านั้นค่ะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คศูนย์ได้เลย ได้เป็นระบบ Engine Start นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง เครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ ภายในบอกเลยว่าใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้ ภายในใหม่ๆเลย หัวน็อตนะคะ ต่างๆ ไม่มีรอยถูกไขนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลย อ่า เม็ดอาร์ที่ประตู ครบทุกจุด ครบทุกเม็ดเลยนะคะ ได้เป็นล้อแม็กทูโทนขอบ สิบหก นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ได้เป็นแม็กขอบ สิบหก ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนทั้งคันเลย อ่า เดี๋ยว Fang พามาดูในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้าคานหน้านะคะ สวยๆเลยค่ะ คานหน้าไม่มีคดมีงอเลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะ แห้งๆเลย สีมาร์กจากโรงงานนะคะ ตามจุดต่างๆก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนนะคะ หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย ไม่มีรอยถูกไขนะคะ ไม่มีขยับเลย แผ่นกันความร้อนนะคะ ก็ยังคงสภาพดีอยู่เลยค่ะ สติกเกอร์มอกจากโรงงานนะคะ ติดอยู่ชัดเจน คานหน้านะคะ เหลี่ยมสันต่างๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ เดิมๆเลย คันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้เพิ่งหลุดจองมาเลยนะ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมท้ายแชทได้เลยค่ะ ใช้งานไปเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สนใจของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็สามารถเช็ค อ่า ฟรีรถสไลด์นะคะ ฟรีรถสไลด์ได้เช่นกันนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ก็สามารถจับจองนะคะ โอนเงินจองเข้าบริษัทได้เลยนะคะ เดี๋ยว Fang ส่งงานไฟแนนซ์นะคะ ฝากเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยู่กรุงเทพนะคะ อยากเข้ามาดูรถจริง หรือทดลองขับนะคะ ยินดีต้อนรับเลยของเราเอ่อบริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ ลูกค้าที่อยู่อ่ากรุงเทพนะคะ ก็สามารถเข้ามาเช็คเครดิตนะคะ ได้ที่บริษัทเช่นกันนะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับทุกแบงก์เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอมากๆเลย ได้เป็นสีขาวนะคะ ตัว หนึ่งจุดหก จี นะ ถือว่านานๆจะเข้ามาทีนะคะ และที่สำคัญคือไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ ได้ไปคือใช้งานได้ยาวๆเลย อ่า ล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบหก ยางปี ยี่สิบสอง ได้ยางปีใหม่อีกด้วยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Fang ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ Fang ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Fang ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ